สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องตุ๊กตาสาวน้อยน้องซานนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่เราจะต้องไปทำโรงทานน้ำที่วัดนะคะ นี่ ก็จะใช้โต๊ะ ไอ้นี้ไปเด้อทุกคนเพราะว่าโต๊ะอยู่วัดบ่มีเราต้องเอาไปแต่จากบ้านเราจากเฮือนเราไปเนาะนี่ โต๊ะอันนี้ อ่าแม่กุ๊กกิ๊กกะซิอ่า ข้าวจี้เนาะ ข้าวจี้ ที่โรงทานข้าวจี้ข้าวจี้ที่แบบเขาบีบนมใส่แล้วเขาก็กินนะนะแต่เราตุ๊กเป็นคนที่บ่กินนมเลย กินข้าวจี้ซื่อๆได้อยู่แต่กินนมบ่ได้เนาะแล้วส่วนตัวเองก็จะเป็นน้ำเนาะแล้วแบบ เป็นน้ำที่แบบว่าพวกอ่า อะไรวะอันไหนแม่น้ำมันอย่างวะ แม่นพวกน้ำโคกน้ำโคกอะไรเนาะแล้วก็ตอนนี้อายเพิ่นก็ไปซื้อตู้เนาะอีแม่จัดเกียมมา เซ็ตถ้วยไว้แบบหมู่อายมาจังซี่นะหมู่ตุ๊กก็มาแน่แต่บ่ฮู้ว่ามีไผแด่สิมาเนาะกะน้องตุ๊กก็เอิ้นหลายคนอยู่แล้วไผไผก็คาเวียกสินะทุกคนแล้วก็ก็มันเป็นช่วงโควิดแน่แล้วก็พากันย้านแน่สินะทุกคน อันอันกินเฮาของเฮามื้อนี้ก็มีซีนกับปลาหมึกเนาะทุกคน เพราะว่าซีนท่าน ซื้อซื้อมาเมื่อวานนี้เนาะเพิ่นค้าค้างัวเนาะแล้วเพิ่นก็แบ่งเป็นพูดเพิ่นแบ่งขายเป็นพูดเนาะ อีแม่ก็ซื้อมาพูดหนึ่งแล้วปั่นปั่นกันจักคนก็แม่ กับแม่กุ๊กกิ๊กคนละครึ่งเนาะครึ่งพูดเนาะพูดหนึ่งละล้านเนาะทุกคนพูดหนึ่งสามพันบาทเนาะ สามพันบาทเนาะถ้าเปรียบเทียบเป็นเงินไทยแต่ถ้าแล้วจากนั้นก็มาปั่นครึ่งกันกับแม่น้องกุ๊กกิ๊กเนาะกับอีแม่ปั่นครึ่งกันก็ถืออยู่ผู้ห้าแสนกีบเนาะแล้วก็ถืออยู่ประมาณ อ่าพันกับห้าร้อยเนาะ อืม แม่เสร็จถ้วย แล้วก็งอมของกินนี่อย่างไว้เนาะเพื่อหมู่อายมาแล้วก็สิได้กินเลย แต่ว่าหมู่อายให้มาคนหนึงแล้วเนาะมาแต่เช้าพู้นเนาะ ไอจอน ไอจอนเนาะ แม่นบอกไอจอนเนาะเออแม่นละไอจอน เดี๋ยวถ้าเพิ่นมาเดี๋ยวก่อนละเฮาจึงสิเอาโต๊ะไป อันตั้งอยู่พุ่นเนาะทุกคนแล้วก็สิไปถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้เบิ่งกันเนาะวัดงามงามทุกคนเดี๋ยวเฮาสิไปถ่ายวัดให้ทุกคนได้เบิ่งกันแน่เนาะวัดทั้งโคตรงามสุดๆเลยทุกคนวัดทั้งสุดๆโคตรงามเลยมื้อนี้น่ะแม่เห็นแล้วแบบตื่นตาตื่นเต้นขนาดไหนเนาะ บ่คิดว่าเตวัดบ้านตัวเองสิงามปานนี้จนแบบมาถึงณจุดๆนี้คือแบบงามขนาดเลยเนาะ อันนั้นน่าจะเพิ่นน่าจะเฮ็ดอ่า ตั้งอีของทานอันนึงเนาะ
เอาซื้องัวมาจี้นี่ไง
ไปเด้ออันนี้น่ะ
สุภาค่ะ
สุพักค่ะว่าซะ มีค่านับอีกเนาะ อืม ผักบอนน้ำผักน้ำนี่
มันมีผู้ใดมาอีกแล้วคือบอกอันนั้นแล้ว ก็ไปเตือนไปใกล้
ที่ตั้งอยู่ใส่ของน้ำนี่ ร้อนมากเลยค่ะทุกคน ปอดวัด มากงาม วัดงามขนาดเลย น่าฮักดี น้องตุ๊กก็เฮ็ดเป็นเลย
โอ้ยมันไม่ได้นะมันไล่ตัวได้แล้วก็เอาเอาหมาก็ มันมาปิดมันกล้าพูดว่าบ่ปิด
เอาไปค่ะนะ เห็นปะ ลูกค้าเรามาซื้อแล้วนะคะนี่ เขาอยากกินน้ำนะคะ จอกละพันเด้อซื้อวะ มีเงินจ่ายวะล่ะ ใช้เงิน ใช้เงินเอาเงินมาแม่ อันนี้วิธีคือการนำหลังจากที่กินอันนี้แล้วมันต้องแค้นแน่นอน แล้วก็ต้องกินน้ำกินน้ำแล้วก็ต้องอยากกินอันคาจี้แน่นอนค่ะ
ลูกเฮ็ดได้ล่ะลูกจังซี่พอสิเว้าเด้อ มันมีคนมาเอาได้ลูกเฮ็ดใส่อันนี้น่ะ แล้วเขาว่าเออเขาจะได้ให้จังบีบใส่เขาเขาทำไปบีบใส่มันบูดได้ลูกเอ้ย
มีน้ำก้อนน้ำก้อนเอามาไว้ทางล่างที่ดู
จะไปบีบใส่ได้ไร
รีบๆอีนาง เออเออ ไปไปทาง อุ้ยโบลินโบลิน โบลิน
ไอ้ก็สิกินอ่ะไอ้ตุกอีเถอะ
กินบอเอาสิยัง เขาต้องให้ลูกค้าเลือกเนาะ
ไอ้ไก่ที่กินกินอันนี้
เดี๋ยวพ่อ
เอาวะ
เอา เอาไอเดอร์เอาไอเดอร์
เอาสิยัง สิยัง นี่วะ
เอาเอาไอเดอร์นี่น่ะ
เอาสีสีส้มมา
ไอ้ไก่ที่เอาที่ตุ่ม
เอาสีส้มมาไอ้ไอ้ก็จะเอาสีส้มมา อย่าเอาเจ้าทิมมาเลยเลยเด้อ กินแล้วเราเอาเจ้าส้มมาคืนเด้อเขาสิเอาไปทิมที่เฮือนเขาไปทิมที่วัดเด้ออะอ่ะให้น้องก่อนอันนี้น้องน้องอ่ะ อ่า
ไอ้จกมือ
เจ้ามา
งั้นงั้น
ลูกค้า
น้ำสตรอเบอรี่
เอาสีส้มมา เอาสีส้มมา ตากล้องเอาไหม
เอาสีดำ
เอาสียัง สีดำเอาไปดำว่าสีดำ
มา
มากกว่าอ่ะไป
ไม่โทรกาวละนี่ไปจ่ายเงิน
ไม่จ่ายเงินเลยเนาะ
เขาบ่ใส่น้ำก้อนไล่เด้อ
สีดำนะคะ อู้ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
อุ๊ยอุ๊ย เป็นอะไร
ละ
อินค่ะ
อ่ะตากล้อง
ขอบคุณ
อันนี้ก็มีแต่ท่าคนมาสั่งนี่ คุณ อันนั้นแม่นอัน เป็นใบเสี่ยงซี นี่ อันนี้เป็นใบเสี่ยงซี อันนี้คือไม้ที่จะสั้น น้องตุ๊กเกิดปีตัวนี้ ตัวหมา เกิดปีหมา มีความสุขนะคะทุกคนเวลาได้มาทำแบบนี้ มันรู้สึกว่าเหมือนแบบ ยังไงไม่รู้พูดไม่ออก ทางน่าจะเป็นสุพรรณคุณ มีความสุขมากๆเลยนะคะอยากให้ทุกคนมาเล่นกับน้องตุ๊กเด้ อยากให้ เอฟ ซี มาเล่นกับน้องตุ๊กจังเลยค่ะมาขายน้ำช่วยกันนะคะ ทุกคนตอนนี้มีลูกค้าสั่งมาสองคนนะคะเดี๋ยวเราจัดไปให้เขานะคะ เขาสั่งมาเป็นสี ดำ
เอาละเอาละหนึ่งสองเอาละ เอาละ เอาละหนึ่งสองสามสี่เอาละ เอาละ เอาละหนึ่งสองสามสี่เอาละ เอาละหนึ่งสองสามสี่เอาละ เอาละหนึ่งสองสามสี่ เอาละ เอาละหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเอาละ
อีกคนหนึ่งเหรอ
เขาอีกครั้ง
อีกจากหนึ่ง จากหนึ่ง จากที่เฮาเคยจากกันไป โอ้วัดบ้านเฮา
สวยงาม โอ้ยแกะสลักสวยมาก
จะมาฮอน บอกขี้มันมาสิกัด เบิ่งไหมใช่ไหม เห็นเหรอ
อืม
เห็นเหรอ
สีดำ
นี่พวกเสาเลยเนี่ย แล้วมาใกล้เส้นที่หน่อยนะ เออสองแสนแปด
อ้าวกูสร้างความกัดอีนางไปเฮ็ดเองไป
อะไรอะไรเจ้า
เอาแบบสีสีแดงเด้อ
กลับมาเอาสีดำ
สีดำไว้สีแดง อันนี้เป็นเฮ็ดซุปผักนี่ผักที่เพิ่นเฮ็ดซุปแม่นผักบ่หนามซื้อเอาแม่นบ่
ผักบอลหนัง
เฮ้อ
ผักบ่น้ำกับผักกูดกูดน้ำ
กุดดำ
ซ้อมเอา
พอกระล่างไปก่อน
จัวกันค่ะอาจัวสั่งซื้อมาแล้วนะคะ
แต่ว่าเอาใส่ไปใส่น้ำก้อนเธอมาตู้นะเอาค่ะแต่บอกใส่น้ำตู้
อ่ะ อืม อันนี้เป็นการติดกันเห็นบ่
โดยโดยโดย
เดี๋ยวเฮ็ดกัน
ติดกัน
โดย
ใส่ใบละพันไปห้าร้อยแล้วแต่อยากใส่ใบหยังเนาะ
ใส่ใบละห้าร้อยใบละพันอิงตามมันได้นางเฮ้ย
เอออิงตามศรัทธา
ใส่ตัวใดก็ได้
ศรัทธามีแบบใดให้แบบนั้นใส่เบอร์พันบาทก็ได้คันมีศรัทธา
อืม
ทำบุญนี่นะบอบอว่าท่าน
อันนี้ศรัทธายังต่ำอยู่ศรัทธาบ่ทันสูงส่ง
ท่านน้อยก็ได้หลายท่านฝ้ายก็ได้กอบท่านมือเสาไหลเข้ามือเลงนางเอ้ย
เจ้า อากาศเริ่มร้อนแล้วเนาะตอนนี้เนาะ
ว่าเออ
อืมอยากกินน้ำแล้วบอกเด้อ
โอ้ย ทำบุญ
นี่นาง
ลืมคน
อยากกินน้ำมากเลยตอนนี้รู้สึกว่ามันร้อนมากนะคะ ได้ขายดีอยู่นะคะเนี่ย เฮ้ยร้อน นี่ ที่ทุกคนตอนนี้อันหลวงพ่อเพิ่น
มือนามือนาเจ้าซื้อสีฟ้ามาคือเดี๋ยวเด้อ
หลวงพ่อเพิ่นสั่งมาเนาะ
เอาน้ำแดงเด้อ
น่าจะองค์น้ำแดงวะ จักองค์วะ
ไปนับบ้างไปกิ๊ก
เดี๋ยวเราต้องเอาพระธาตุมาใส่อีกเนาะเพราะว่าเราต้องไปประเคน
เออ เอาจาก
ค่อยไปฮอดเพิ่นละเตสะดุด
เออต้องอ่านไปถวายนะคะ
เอกิเตะสะดุดละน้ำมันยายไปห้าเพิ่นเลยเด้อ
บาปเด้
แบบน้ำยายจัดเหรียญให้เพิ่นเลยเนาะ
เอาไปจ้ะ ไอ้กิ๊กไปมุ่งไปมีจักองค์ ไอ้กิ๊กเอาป่นไปเถอะ
เอาปนเถอะ
น้ำแดงน้ำเขียวน้ำส้มน้ำดำ
โอ้น้ำแดงได้ใครดีเนาะ
พอดีบำรุงหัวใจอะค่ะ จักองค์ล่ะ
โอ้โหจะเอาไปในโลก
เฮ็ดจังซั่นคักได้เนาะ
เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยววันหนึ่ง พระธาตุทางนี้กิ๊กกิ๊กกิ๊กตรงนั้นเด้ ตอนนี้หาพระธาตุเพื่อที่จะเอามาใส่ อันนี้เพราะว่าเขาต้องไปแบบถวายเพิ่นนะเขาก็เลยต้องมีอย่างแบบเป็นพานขึ้นไปเพราะว่าเขาให้หลวงพ่อนะ
วันน้ำไหลนี่ได้
น้ำใหม่ไอ้กิ๊กไอ้กิ๊กไอ้กิ๊ก น้ำจอกเดียวใส่พระธาตุ
น้ำสะเพใส่ค่ะ
โอ้เสี่ยวเด้
คอม
นี่จ้า นั้นเราเหนื่อยมากเราก็จะมากินเองนะคะ แซ่บมาก คือผักที่เพิ่งสุกแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาชิมกันค่ะ
ไปละ
แค่เป็นเนาะ
ปลา
อืมอืมอืม
กีตาร์
อืมใครไปไหน
เอาจุดตัวไปน้ำมูก
นี่
อืมขอไปทางนี้ ไอ้กิ๊กนี่ปะหาเสาเอง
เนาะฝากหาแล้วก็
บอกว่าชอบ
อืมไอ้กิ๊กว่าตัวแม่นอันเดิม
สุดยอด
แซ่บมากค่ะ
แจ๋ว
น้องเค้ก แซ่บบ่
จ้าทุกคน
ต้องอร่อยอยู่แล้วสิ
ปัญหาจะเฮ็ดไว้ตุ
แมน
เฮ็ดอัน แล้วแล้วเขาก็มา
ใส่มือกินจังแซ่บมันจึงได้เลียมือเลียตีนเนาะ อ๋อลืมไปไม่มีตีน
อาตีนเฮาก็มีแล้ววันนี้ <laughs> เอาบ่มีตีน สิย่างไง
แบบแบบหมายถึงแบบบ่ได้ตีนกินหนนะ
มีแต่คนบ่มีมือ ซ้ำใช้ทุกอย่าง
อืม แซ่บ
แซ่บมากไม่มีรสชาติเลย แซ่บมากไม่มีรสชาติ
แซ่บมากๆค่ะ ตอนนี้เพื่อนกำลังห้าพาเขา จังหัน
จากทางสวย
แมน ฉันชอบกินผักสะอมมากเลยอะ อืม ยิ้มงาม แย่ลิ้น แย่ลิ้น